พูดถึงการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่เพื่อประชาธิปไตยหนึ่งในประเทศที่ถอดบทเรียนได้ก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะคะที่ได้เห็นพลังของประชาชนรวมตัวกันเพื่อขับไล่ผู้นำความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอดีตสะท้อนแนวโน้มที่ดีขึ้นหรือว่าสถานการณ์ที่ดีขึ้นในฟิลิปปินส์ทุกวันนี้หรือไม่
ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 1986 นะครับก็เป้าหมายก็คือเป็นการต่อต้านเฟอร์ดินานด์ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสผู้พ่อช่วงที่มีคนมากที่สุดว่ากันว่ามีคนชุมนุมประมาณ 2 ล้านคน
เฟอร์ดินานด์ อี มาโกส ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์นานต่อเนื่อง 21 ปี
ผมเปรียบเทียบว่าเฟอร์ดินานด์มาโกสผู้พ่อน่าจะคล้ายกับจอมพลสฤษดิ์บ้านเรามากกว่า คือมาตอนแรกได้รับความนิยมจากการทำโครงการพัฒนาได้เงินกู้จากต่างประเทศจาก World Bank มาทำโครงสร้างพื้นฐานอย่างพวกถนน ช่วงเทอมแรก 2 เทอมแรกเนี่ยไม่มีปัญหา 1965 1969 เป็นประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งนะครับแล้วก็สมัยที่ 2 1969 ก็ยังชนะเลือกตั้งอยู่นะครับจนกระทั่ง เขาประกาศเรียกว่า martial law คนฟิลิปปินส์จะพูดกันว่า in the era of martial law คือยุคที่เขาประกาศกฎอัยการศึก
I have proclaimed martial law in accordance with the powers vested in the President by the Constitution of the Philippines.
เมื่อระบบการเมืองที่ไม่มีการตรวจสอบจนนำไปสู่การคอร์รัปชันรวมไปถึงการปกครองแบบทหารที่มาโกสเป็นผู้นำสูงสุด ไม่มีระบบสภาปิดกั้นเสรีภาพโดยเฉพาะสื่อมวลชน กลายเป็นสารตั้งต้นการออกมาของประชาชน จนถึงจุดเปลี่ยนสำคัญคือการกลับมาของเบนิโย อาคิโนหรือนีนอย แม้จะมีสื่อมวลชนถามเรื่องความปลอดภัยถึงการตัดสินใจกลับฟิลิปปินส์ หลังต้องออกนอกประเทศด้วยเหตุผลทางการเมืองก่อนหน้านี้ของนีนอย แต่เขาก็ยืนยันหนักแน่นเพื่อมาเป็นแคนดิเดตการเลือกตั้งครั้งใหม่ หลังมาโกสถูกสหรัฐกดดัน แต่ทันทีที่เครื่องบินลงจอดทหารขึ้นมาคุมตัวนีนอยออกไปต่อหน้าผู้ติดตาม จากนั้นไม่นานเสียงปืนดังขึ้น
เขาถูกฆ่าตายกลางสนามบินขณะที่ยังไม่ลงขณะที่ยังไม่ land ยังตัวเขายังไม่ land เหยียบแผ่นดินด้วยซ้ำว่ากันว่าถูกยิงประมาณระหว่างทางเดินแต่การยิงเบนิโน อาควิโนที่สนามบินเนี่ยมันโจ่งแจ้งเกิน
I have just announced the existence of an emergency in the country, and accordingly,
แม้ในช่วงวิกฤต มากอสจะพยายามออกมาควบคุม
all operatives
และประกาศชัยชนะ
of the government, all
แต่ก็ไม่เป็น ผล
police authorities.
สัญญาณถูกตัดขณะออกอากาศ
Channel 4 is on the air again to serve the people.
สื่อที่เคยถูกควบคุมก็กลับมาออกอากาศอย่างเสรีอีกครั้ง
Very, very happy for our country.
してきたマルコス前大統領は
มากอสยอมลี้ภัยไปสหรัฐอเมริกา
グアムを経て27日ハワイに。
The United States extends recognition to this new government
ขณะที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนรัฐบาลใหม่
headed by President Aquino.
初仕事として政治犯の釈放に乗り出しました。
ภายใต้การนำของคอราซอนอาคิโน ภรรยาเบนิโยอาคิโน
しかし、秋の新政権にとって。
นอกจากประชาชนที่รวมตัวการร่วมมือของกลุ่มต่างๆทั้งจากศาสนจักรฝ่ายทหารโดยเฉพาะกลุ่มที่เคยสนับสนุนมาโกสผลักตัวออกมาอย่างชัดเจนคือฮวนฟองเอนริเร่และฟิเดลรามอส
สิ่งที่สองคนที่ทำก็คือเขาประกาศว่าเขาไม่ได้อยู่พวกมาโกสแล้วนะครับการที่เขาประกาศที่ไม่อยู่พวกมาโกสแล้วเนี่ยก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้มาโกสไม่สามารถ control รัฐบาลได้นะครับคำสั่งที่ต้องการจะโค่นล้มคำสั่งที่ต้องการให้สลายการชุมนุมของประชาชน คำสั่งที่ต้องการให้สลายการชุมนุมของ ประชาชนเนี่ย ถูกปฏิเสธ โดยคนในกองทัพหลายคนจึงทำให้ เรียกว่าอะไรกลไกของรัฐมันง่อยเปี้ยนะและท้ายที่สุด ก็คือ ประเทศสหรัฐอเมริกาก็เข้ามาแทรกแซงนะครับก็คือว่าชี้บอกว่าคุณลี้ภัยอยู่ในประเทศไม่ได้แล้วนะครับสหรัฐอเมริกาก็ส่งเครื่องบินให้ไปลี้ภัยที่เกาะฮาวายแล้วก็ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสผู้พ่อก็ไปเสียชีวิตที่เกาะฮาวาย
People Power Revolution หรือที่คนฟิลิปปินส์รู้จักในเหตุการณ์เอสซามีความคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ 14 ตุลาในประเทศไทยในแง่ของการเคลื่อนไหวคือการปฏิวัติโดยประชาชนเพื่อต่อต้านผู้นำที่พวกเขาเรียกว่าเผด็จการโดยที่ไม่ใช้ความรุนแรง รวมไปถึงการถอนระบบเสาค้ำยันที่มีส่วนสำคัญของรัฐบาล
14 ตุลาบ้านเราไม่ปฏิเสธความสำคัญของการเดินขบวนของนักศึกษาประชาชน แต่ faction สุดท้าย factor สุดท้ายนะครับก็คือ faction หนึ่งของระบอบ ที่เคยสนับสนุนระบอบจอมพลถนอมประภาสเนี่ยก็คือผบ.ทบ.พลเอกกฤษศรีวราไปอ่านประวัติศาสตร์เขาจะบอกว่ากฤษศรีวราเป็นผบ.ทบ.แต่ว่ากฤษศรีวราไม่ได้สนับสนุน จอมพลถนอมอย่างเต็มที่
ทั้งสองเหตุการณ์แม้ระบอบทหารจะหายไปแต่โครงสร้างทางสังคมไม่ถูกเปลี่ยนระบบอุปถัมภ์ยังคงมีบทบาทสำคัญเรื่อยมาจนถึงตอนนี้
สำหรับคนที่ศึกษา 14 ตุลาอย่างใกล้ชิดเนี่ยเราไม่อาจปฏิเสธความสำคัญของเหตุการณ์ 14 ตุลาที่หนึ่งก็คือว่าชัดเจนที่สุดสมัยก่อนเนี่ย ก็จะบอกว่าสมัยก่อนทหารมีอำนาจมากนะครับธนาคารต่างๆเนี่ย จะต้องเวลามีบอร์ดเนี่ยจะต้องมีทหารไปเป็นบอร์ดไปเป็นประธานบอร์ดอะไรครับเพราะตั้งเอาทหารมาคุ้มอำนาจคุ้มบริษัทจะได้ไม่ถูกรังแกเนี่ยหลัง 14 ตุลาเนี่ย ก็เป็นกลุ่มทุนที่เติบโตอย่างเป็นอิสระมากขึ้น แต่ข้อวิจารณ์ก็คือว่า ระบอบโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมเปลี่ยนไม่มากเท่าไหร่นักนะครับในฟิลิปปินส์นี่ก็เห็นได้ชัดว่าถึงแม้จะขับไล่เฟอร์ดินานด์ มาร์กอสออกไปได้เนี่ยแต่โครงสร้างความเหลื่อมล้ำทางสังคม ระบอบความคิดด้วยนะครับเรื่อง ระบบอุปถัมภ์ ไม่ได้เปลี่ยนมาก
ฟิลิปปินส์มีคำทางการเมืองว่า political dynasty หรือราชวงศ์ทางการเมือง ผู้มีอำนาจทางการเมืองในสภาเป็นตระกูลการเมืองที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นลูก แม้มาโกสผู้พ่อจะถูกประชาชนออกมาต่อต้านจนกลายเป็นประวัติศาสตร์การเมืองของฟิลิปปินส์ แต่เพราะระบบอุปถัมภ์ท้องถิ่นที่ค่อนข้างแข็งแรงก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผู้ลูกกลับมาเป็นประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ได้อีกครั้ง นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน